ก็สวัสดีแฟนการ์ตูนเทวดาหน้าโฉดกันเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็ต่อกับ part ที่ ห้าสิบสี่ นะคะ ตอนที่ ห้าสิบเก้า นะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะที่คอยติดตามคอยกดไลค์ให้นะคะ ก็ช่วงนี้เงียบมากเลย คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต่อกับ part ที่ ห้าสิบสี่ ตอนที่ ห้าสิบเก้า นั่นแหละเนาะสงครามศักดิ์สิทธิ์ยามอาทิตย์อุทัย ฟังนะ ลุยไปด้วยกันเลย ถ้าแยกกันข้อได้เปรียบอย่างเดียวคือทางนี้มีสามคนมันจะไม่ได้ผล เวลาจะบุกต้องบุกด้วยกันเสมอ อย่างกับเราเป็นคนเลวชอบกล เรื่องที่สามคนจะรุมคิตาโน่คนเดียวนี่ด้วย อย่าพูดบ้าๆ ฝ่ายธรรมะที่จะสู้กับอธรรม ส่วนใหญ่เขาก็ฟอร์มพลรบขึ้นมาทั้งนั้นแหละ มีอีกสองคนยิ่งดี ในนามของพระเจ้า วิธีสกปรกแค่ไหนก็อภัยได้ สู้กับคนเลวเนี่ย สามคนรุมก็ยังยืดอกออกเว็บได้สบาย ใช้ชื่อสงครามศักดิ์สิทธิ์แล้วทุกสิ่งจะถูกต้อง นั่นคือความปรารถนาของพระเจ้าโลกนี้ ความคิดอันตรายจัด แต่ตอนนี้เอาตามนั้นละกัน อะไร อะไร ทำไมมากระจุกกันเต็มในตรอกตันๆ แถมตรงดิ่งมาทางนี้อย่างกะจะขวางเรา สารรูปก็ไม่ใช่รวมกลุ่มจ็อกกิ้งแต่เช้า แล้วผู้หญิงก็ตั้งท่าถ่ายภาพด้านหลังนั่นมันอะไรกัน วะว้าก มาแล้วว่ะมาแล้ว เธอทำไงดีล่ะทีนี้ ถ้าถามได้ว่าทำยังไง ก็ต้องลุยอย่างเดียวนะเซ่ ตอนนี้ต้องโชว์พลังรักแล้ว คิคุจิ คิคุจิ นี่แน่ ว้าก อ่าฮ่าฮ่าฮ่าแต่ก็ไม่โดนเลย ทนไม่ไหวแล้ว พวกเราก็ไปด้วยเถอะ เออ เดเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน คือต่อยไปแต่ก็ไม่โดนคิตาโน่คุง นี่แน่ ฮึบ แบบหลบได้เกือบหมดเลย ก็หมดเลยด้วยซ้ำ โครม โอ้ย อะ อ้าว หายตัวได้ ทางขวาอย่ะ ผ่านทาง ผ่านด้านข้างของยามาซากิอ้อมไปทางขวาของทุกคน เอ๊ะ ประธาน หันไปแล้วก็เจอแบบน่ากลัวมาก พัง อะไรกันมองไม่เห็นเลยว่ะ ยังกะหายตัวได้ปุ๊บปั๊บงั้นแหละ ประธานมองเห็นเหรอ เฮ้เฮ้ย หรือว่าพวกเราจะทำผิดพลาดอย่างมหันต์เมื่อเหมือนกำลังสู้กับตัวอันตรายสุดขีด พูดอะไรตอนนี้ไปหาเรื่องซัดกับคิตาโน่แล้วนะเฟ้ย แย่จริงต้องกดที่เรามัวอึดอัดแงแต่ว่าพวกนี้ก็ใจร้อนจัง จะรีบหลีกทางให้อยู่แล้ว เอ ทำไงดีเนาะนี่คือคิดไปคนละทางมากเลยคิดคิตาโน่ก็คือคิดในแง่บวกมาก ไม่สำเร็จ ไล่ตามการเคลื่อนไหวตะกี้ไม่ทัน ไม่ได้เรื่องหรอก คิตาโนะยังสปีดขึ้นไปได้อีก การเคลื่อนไหวตะกี้ใช้กล้องจับภาพได้แต่เปล่าประโยชน์ที่จะถ่ายหน้าตาไม่จริงจังของเขา ขนาดหนีการโจมตีหน้าตายังเฉยๆ แบบนี้ไม่ได้การ ให้ต่อสู้ต่อทั้งที่ทำให้เอาจริงไม่ได้ไปเรื่อยๆมันก็อันตรายเกินไป เท่านี้ก็ โอเค ลองอีกครั้งเหอะ ยังไงวิธีคิดก็ไม่น่าจะผิด ถ้าหายตัวจริงๆก็หายตัวจริงๆไม่ได้ มันก็น่าจะจับตัวได้สิวะ อย่า อย่า พวกนายทำไม่ได้หรอก ยาก ฟึบ แก แก ยามาซากิคุง โนงุจิคุง แยกไปทางซ้ายกับทางขวาสิ โจมตีแบบเดียวกันทั้งสามคน หาพระแสงอะไร มะ มันก็จริง ว้าก <laughs> เห็นหน้าคิตาโนะก็ต้องแบบว้ากกันทุกคนเลย ฮะ หายไปแล้ว คิคุจิคุง ถอยหลังหนึ่งก้าว เสร็จแล้วถีบขวาตรง เอ๊ะ ปึก หา ยามาซากิคุงอ้อมไปทางขวา โน งุจิคุงตรงเข้าไปเลย เอ๊ะ เอ๊ะ จะตีกรอบแล้วว่ะ พวกเรา เรียกว่ารูปแบบกองทัพตั้งล้อม และเราต้อนคิตาโนะจนมุมหรือนี่ เอ๊ะ เออ สวย แบบนี้จะไวแค่ไหนก็หนีไม่รอด เอาจริงให้เห็นได้แล้ว คิตาโนะเซจิโร่ ระวังตัว เตรียมใจไว้ดีกว่า คิตาโนะเซจิโร่ คือกระโดดได้ เฮ้ย เหาะได้ ปีศาจ อ้า ฟึบ เอ๊ะ แย่แล้ว ประธาน แก แก นายคิดว่าน่าจะถ่ายภาพนี้ของคิตาโนะมาได้นะ เคียแล้วก็วิ่งไปเลย ประธานเป็นอะไรหรือเปล่า ประธาน ไม่เป็นไรหรอก แค่เฉียดข้างๆไปนิดเดียวเอง อะ ปะ ประธาน เป็นอะไรหรือเปล่า ฉันยืนไม่ไหว เอ๊ะ โดนคำสาปแง้ เจ้าปีศาจนั่น มันสาปสะกดร่างกายเอาไว้แง ฮะ เจ้าปีศาจนั่นใช้วิชาสาปแช่งต้องห้ามเข้าจนได้ ทำไงดีล่ะครับ ทีนี้ อะไรกัน คิคุจิคุงช่วยหน่อยสิ คะ ครับ ผมจะพยุงขึ้นให้ เอ้าฮึบ ประธานแบบนั้นเขาเรียกเข่าอ่อนมากกว่ามั้ง เอ๊ะ ว่างประธานขอโทษครับ ผมเผลอ โอ้ย ไม่เป็นไรนะครับ อืม ปะประธาน ไม่เห็นต้องชกกันเลย สำเร็จสำเร็จจนได้ ในที่สุดก็จับเสี้ยววินาทีเถื่อนของคิตาโนะเซจิโร่ได้แล้ว สำหรับวันนี้นะคะก็มันไม่ไม่ยาวมากนะคะสำหรับตอนนี้เนาะก็ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันถัดไปเนาะก็มาต่อกับ part ต่อไปนะคะเรียกได้ว่ากำลังสนุกกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวละครเริ่มเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ